สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจะมาแนะนำและเชิญชวนผู้ประกอบการที่เปิดสถานประกอบการและมีลูกจ้าง แต่ยังไม่ได้ขึ้นทะเบียนนายจ้างและขึ้นทะเบียนผู้ประกันตน ได้ทราบถึงขั้นตอนต่างๆ ในการขอขึ้นทะเบียนนายจ้าง และการขอขึ้นทะเบียนผู้ประกันตนค่ะ นายจ้างที่มีลูกจ้างตั้งแต่ 1 คนขึ้นไป มีอายุไม่ต่ำกว่า 15 ปีบริบูรณ์และไม่เกิน 60 ปีบริบูรณ์ ในวันที่เข้าทำงานให้ดำเนินการขึ้นทะเบียนนายจ้าง พร้อมขึ้นทะเบียนผู้ประกันตนภายใน 30 วัน นับตั้งแต่วันที่รับลูกจ้างเข้าทำงาน และมีการรับลูกจ้างเพิ่มเข้ามาภายหลัง ให้นายจ้างติดต่อสำนักงานประกันสังคมเพื่อขึ้นทะเบียนนายจ้าง พร้อมกับขึ้นทะเบียนลูกจ้าง โดยเตรียมเอกสารนายจ้างและเอกสารลูกจ้างดังนี้ แบบฟอร์มที่ใช้คือ 1. แบบขึ้นทะเบียนนายจ้าง 2. แบบขึ้นทะเบียนผู้ประกันตน 3. หนังสือมอบอำนาจ สามารถดาวน์โหลดได้ที่เว็บไซต์สำนักงานประกันสังคม www.sso.go.th ค่ะ
เอกสารที่ใช้ประกอบได้แก่ 1.
หนังสือรับรองการจดทะเบียนนิติบุคคลพร้อมวัตถุประสงค์ไม่เกิน 6 เดือน หรือใบทะเบียนพาณิชย์ หรือใบอนุญาตให้ประกอบกิจการที่กฎหมายออกให้อื่นๆ กรณีจดทะเบียนเป็นบริษัทให้แนบสำเนาบัญชีผู้ถือหุ้น บอจ. 5
2. กรณีมอบอำนาจให้แนบสำเนาบัตรประจำตัวประชาชน และสำเนาทะเบียนบ้านของกรรมการผู้จัดการ หุ้นส่วน ผู้จัดการ ผู้ที่มีอำนาจในการลงนามทุกคน หรือเจ้าของกิจการ 3.
กรณีแรงงานต่างด้าวให้แนบสำเนาหนังสือเดินทาง และใบอนุญาตการทำงาน
4.
สำเนาหรือภาพถ่ายใบทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่ม หรือบัตรประจำตัวผู้เสียภาษี
5.
หนังสือรับรองการเป็นลูกจ้าง
6.
แผนที่ที่ตั้งสถานประกอบการและรูปถ่ายด้านหน้าสถานประกอบการจำนวน 1 ชุด
7.
สัญญาเช่าหรือหนังสือยินยอมให้ใช้สถานที่พร้อมเอกสารแนบ สอบถามเพิ่มเติมได้ที่สำนักงานประกันสังคมจังหวัดเชียงใหม่ งานทะเบียนนายจ้างโทรศัพท์
053-112-630
ต่อ 5 โทรสาร 053-112-627 หรือเว็บไซต์สำนักงานประกันสังคม www.sso.go.th หรือสามารถติดต่อสายด่วนได้ที่เบอร์ 1506 สวัสดีค่ะ